สายสายสาย เออมีแดดนะ
แดด <coughs> แดดออกแล้ว
เก้าโมงแดดออกแล้ว
เอ๊ะเขาเช็คเอาท์กี่โมงวะพี่
เที่ยง
ก็ดีเนาะ
แต่มาตรฐานนะให้เราเข้าสองโมงมันก็เช็คเที่ยงนี่คือมาตรฐานไม่ได้ดีถ้าดีต้องเข้าเที่ยง ออกบ่ายสองโมงไปแล้วอันนั้นถึงจะเรียกว่าดี อันนี้คือมาตรฐาน เข้าบ่ายออกเที่ยง
อืมดูนี่ดี ดีนะที่เรามามีช่วงดอกไม้มันออกดอกพอดีดู
ไหน
นี่ดอกหน้าวัว
อ้าวไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ย
ดอกหน้าวัว ของจริงจ้ะไม่ใช่ของปลอม
ไหนดอกยังไม่เห็นดอกเลย
นี่ไงสีแดงๆนะดอกมัน
อ๋อไอ้ที่พอขึ้นมานั่นแหละอ๋ออ๋อ
อุ๊ย อะไรอ่ะอ๋อใช่ลืมไปว่าตาบอดสี
เห็นเห็น อ๋อไอ้ที่หน่อมันโผล่ขึ้นมานั่นน่ะ
สีแดงๆนั่นน่ะเออแล้วพี่เห็นเป็นสีอะไรนั่นน่ะ
ไม่ไม่เห็นหน่อมันขึ้นมาก็เป็นสีแดงแต่ไม่เห็นไงคือไม่เห็นมันโผล่
นั่นน่ะดอกมันใบมันสีเขียว
รู้แล้ว คิดว่าไม่ได้สังเกตคิดว่ามันมีแต่ใบเออรู้แล้วนะมันเป็นดอก
ใบมันก็เป็นสีเขียวสิจ๊ะ
ดอกหน้าวัว
บรรยากาศสดชื่น
เดินไปทางสระน้ำหรือจะไปทางนี้
ไปทางไหนก็ได้
ไปสระน้ำไม่ชอบ
โห ชอบเนาะแวะตรงสระ พรักพรักพลัช สวัสดีครับ เมื่อไหร่วะยี่สิบ ว่า
ไปหาที่นั่ง
ไปดูรายอาหารก่อนไปนั่ง
ข้างนอกหรือข้างในข้างนอกมันร้อนนะ
เราไปดู เออนั่งข้างในแหละไปนั่งในข้างนอกอ่ะ
ร้อน
อ๋อเออก็ได้ตัวนี้เนาะ
นี่นี่ตัว เออตอนเนี้ยตอน
อ่ะเราดูรายอาหารก่อน
มุมบามได้อยู่ข้างนอก
อู้ ดูอะไรให้กินบ้าง
นั่งข้างนอกเลย
กินไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านก็ด้วยใช่ไหม อ่า มัสมั่นไก่ครับนี่ นี่กี่รายอาหารของเราครับมัสมั่นสวัสดีครับ นี่ซุป ครับผมซุปข้าวโพด เอ่อยี่สิบ twenty โอเค นี่อะไรฮะ พาสต้า ข้าวต้มไก่แซ่บนะครับนี่ ต้มไก่แซ่บ เครื่องปรุง
พวกแปรรูปอีกแล้ว
อันนี้ข้าวสวยนะนี่ข้าวอยู่ในข้าว
ไก่จ้อหรือไงเนี่ย
ไก่จ้อ
เอาเลยไก่จ้อ
แฮมอันนี้แฮม อันนี้อะไร ไส้กรอกนี่เป็นไส้กรอกไก่ครับ ว้าว ก็มีสลัดนะครับสลัด นี่เนาะ มีสลัดนะครับผลไม้ ก็มีนะ มีน้ำส้มมีชากาแฟนะครับ นี่ นี่คือรายอาหารนะครับแล้วก็มี ขนมปังนะครับ โอเค ครับ ครับ ก็ให้ดูวิวของ ร้านอาหารนะครับข้างหน้าก็จะเป็นหาดนะเป็นทะเลครับ โอ้ทะเลน้ำใสนะครับนี่ นี่ก็เป็นร้านอาหารเป็นห้องอาหารของเรานะครับ ห้องอาหาร อาหารนะครับ นี่ก็ อาหารเช้าของเรานะครับนี่ เดี๋ยวเราเดินไปดูหลังจากเรากินอาหารเสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปดู ทะเลกันนะครับตอนเช้าครับ ตอนเช้าคลื่นก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแต่แดดส่องแล้วก็น้ำนี่ใสสวยมากครับเอออันนี้เขาปักธงแดงไว้นะครับก็คือว่าห้ามเล่นน้ำนะครับเพราะคลื่นมันแรงนะ คือแรงจริงๆครับแต่ว่าน้ำนี่ ใสกริบนะสวยงามมากนะครับนี่ สีน้ำสวยมากนะครับดูเป็นสีเขียวไล่เฉดสี มีธงแดงไว้นะครับ คือห้ามเล่นน้ำนะเพราะคลื่นมันแรงมาก